สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ คือเก่าแล้วครับ เข้าป่าหาหน่อไม้อีกเช่นเคย <laughs> มื้อนี้บ่ได้เสียมมา อุปกรณ์เป็นมีดครับ บ่ฮู้สิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ ได้ส่ำใดก็เอาครับ เพราะว่ามันอุปกรณ์บ่พร้อม เสียมมันขาดมันหักไปแล้ว เอา โอเคครับ ตามเบิ่งไปชมแล้วกันครับ กะว่าสิเอากระสอบหนึ่งคือเก่าแล้วครับ หน่อแรกแฮงหมานครับผม งามๆ ครับ อีกสองหน่อครับ ตามมาติดๆ โอ้ งามครับ หมดแฮงอีกแล้วมื้อนี้ โอเคครับ มื้อนี้บ่เลือกครับ เพราะว่าบ่มีเสียม ถ้ามีเสียมมันสามารถเลือกได้ เพราะเสียมมันต้องขุด แต่ถ้าเป็นมีดน่ะเลือกก็ยากครับ เพราะว่าได้หน่อส่ำใดก็เอาครับ เพราะมันต้องตัดส่ำเก่า ตั้งโพโว <laughs> บ่ได้ใช้ดนละ รู้สึกว่าบ่ถนัด โอเคครับ มื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง มืดฟ้ามืดฝนครับ ฝนน่าสิตกอยู่ดอกมื้อนี้ เริ่มมืดเข้ามืดเข้าละ เอาแข่งกับเวลาแล้วครับ ฟ้าวเอาฟ้าวกลับ โอเคครับ โอ้ ขาวงาม แต่ถ้ามีเสียมมันก็ขุดได้เลิก ถ้าบ่มีเสียมก็เอาเท่าที่เอาได้ครับ โอ้โห หมดแฮงย้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ตายแท้มื้อนี้ กำลังขึ้นครับ ให้หมดหมดบ่เป็น ปีนี้ยอมรับว่าออกหลายครับ พอดีงามครับ สองหน่อนั้นหน่อใหญ่ดอก หน่อส่ำนี้พอดีกิน ต้มหวานหวานครับ นี่ก็สวยครับ โอ้ หน่อใต้ดินก็มีครับ แต่ว่าเอาบ่ได้ดอก มันบ่มีเสียมขุด สวยครับ อีกกลุ่มครับ ชั่ว กลุ่มนี้ก็สามครับ ชั่ว ชั่ว สวยครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง กอเดียวครับ กำลังสวยเลย ชั่ว นี่ โซนนี้หน่อบ่ค่อยขาวครับ มันสิเป็นเขียวๆ ลายๆ มันแล้วแต่โซนไผโซนมัน <laughs> แต่ว่าก็งามครับ ฟังเสียงครับ โอ้ย มื้อนี้น้อยใหญ่บ่เลือกครับ เอาหมด แต่ว่าน้อยก็งาม ก็โอเคครับ ผ่าน ถือว่าใช้ได้ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าน้อยก็กินแซ่บ นี่ สวยครับ ฟังเสียงครับ <laughs> เสียงก็ได้ สวยงาม เอายากครับ มันติดลำ ติดลำนี่ โอเคอยู่ สี่หน่อ งามครับ โอ้ สวยครับ สองหน่องามครับ สองหน่องามๆ โอ้ ตัวนี้ด้วงกินแล้วนี่ โอ้ เสียดาย นี่สองหน่อสามหน่อครับ ใต้ดินหมด แต่บ่ได้ดอก ใต้ดินก็ได้ มันบ่มีเสียม โอ้ย ดินมันดินเหนียวซ้ำบัดนี้ งามงามงาม ต้องตัดเอาแบบนี้ครับ นี่หน่อแซม มันก็โอเคอยู่ อ่อน โอ้โห เอายากครับ ได้แต่ปลาย <laughs> เสียดายเด้ เจ็บฮอดแอวโหพี่น้องเอ้ย คันใช้มีดเทื่อใดเทื่อนั้น เจ็บแอว กล้ามเนื้อแขนนี่อักเสบว่าซั่น เป็นเดือนๆ ก็บ่เซา ใช้เสียมไคแน่ครับ มันยาว หน่อนี้งามครับ เอาเลย สวย โอ้ ใหญ่อวบครับ มีดก็เข้าแต่ตอนแรกๆ โอ้ย มืดฝนเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เริ่มมืดลง มืดลงเรื่อยๆ แล้ว เอา เร่งมือหน่อย มื้อนี้อวบๆ สั้นๆ <laughs> สั้นอวบ เอา สั้นอวบก็สวย อีกกอหนึ่งครับ ห้าหกหน่อ งามๆ หลายหน่อเติบ เอาก่อนครับ เอา สวยๆ ครับ ยาวใหญ่ สวยครับ นี่ ถ้ามีเสียมได้อีกหน่อหนึ่งครับ นั่งดินเลย แต่ว่าบ่มีเสียมมันก็จักสิได้ส่ำใดนี่ โอ้ ยังงามเลย ถ้ามีเสียมได้ยาวครับ มีแต่เขียวลายพรางครับมื้อนี้ ล้วนๆ เลย โอ้ ขาวครับ นั่งดิน สวยๆ โอ้ อีกกอหนึ่งครับ สวยครับ ใหญ่ยาว แต่ก็เอาเท่านี้ละ สวยครับ แดดออกมาแล้วบัดนี้ หว่างหนึ่งเนี่ยมืดฟ้ามืดฝนเต็มหนึ่งครับ แดดมาแล้วบัดนี้ เอา ยืดระยะเวลา สวยครับ ดินทรายเอาง่ายครับ ดินทรายถ้ามันเป็นดินทรายก็ต้องอยู่ฮิมน้ำ นี่เอาง่าย ดินทรายนะ เลิกส่ำใดก็บ่ย้าน ขาวงามครับ โอ้ย ขาวขาว ดินทรายก็มีเป็นบางหม่อง เอ้า สอง สองครับ สอง สอง โอ้ย มีดก็ได้ เริ่มแล้วครับ เริ่มออกแฮงแล้ว <laughs> โอ้ หน่อนางดินหลายว่ะ แต่ได้เสียมมาแจ่มเลยตัวนี้ แต่ละกอนี่บ่แม่นน้อย ที่จริงยังอ่อนๆ นะ แต่มีดมันบ่เข้าล่ะ แต่ว่ามีดใส่บ่ได้ มีดนี่มันไปแล้ว มันบ่เข้าแล้ว หน่อไม้น่ะมันอ่อนอยู่ แต่มีดมันบ่เข้าซื่อ เสียดายเด้ครับ งาม อันนี้มันได้ส่วนกลางมัน เทียบครับ หนึ่งรอบ สวย สวยครับ สองเอาแต่ดินเหนียว เอายาก หน่อนี้ก่อนครับ โอ้ เอา สวย เอาง่ายอยู่ดอก สวยครับ ชั่ว ชั่ว สวยครับ แพ็คคู่ครับ อ๋อ สวย แค่นี้ก็พอครับ เห็นมันงามก็เลยเอา โอ้ ขาวงามครับ หน่อนางดิน โอ้ย คิดว่าสิงามส่ำใดบ้างเนี่ย นี่ขนาดได้สั้นๆ ได้ครับ สุดยอดเลย ขาวงามครับ หน่อนางดินล้วนๆ สวยๆ สวยๆ ครับ โอเคครับ หาหน่อไม้แข่งกับเวลา มืดฟ้ามืดฝนกำลังมา และอีกอย่าง มื้อนี้มันมีดบ่ค่อยดีครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ เอา นี่ก็บ่แม่นน้อยนะครับ โอ้ เยอะคือกันครับ แต่ละมื้อนะ ได้คู่มื้อครับ เรื่องหน่อไม้นะ สุดยอด มีแต่หน่องามคือเก่า เอา คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ได้ทั้งหน่อใหญ่หน่อน้อย อุปกรณ์ก็บ่พร้อม ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ <laughs> ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ สุดยอดครับ <laughs> โอเคครับผม บ่มีการซ่อม เก็บอย่างเดียว อ่ะ กลับ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว